สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าสี่ศูนย์ครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ มีพิเศษนะครับสองรายการนะครับ เป็นเขี้ยวแกะนะครับ เขี้ยวแกะพร้อมเลี่ยมนะครับ เขี้ยวแกะนี่เอาเก้าร้อยบาทนะครับ กับสิง สิงแกะน่าจะเป็นงาครับ อันนี้ก็เก้าร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับนี่ครับเนื้อออกเหลืองๆนะครับ เนื้อออกเหลืองนะครับ สมเด็จเก่านะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงคมลึกเลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับหมายที่สองเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับ สมเด็จหมายเลขสองนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสามครับ หมายเลขสาม เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ หลังมีตรายางนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นสภาพใช้นะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นสภาพใช้นะครับ สวยๆนะครับ สามร้อยนะครับ หมายเลขห้าครับเป็น พระคำข้าวนะครับ พระคำข้าวนะครับพ่อฤาษีนะครับ เป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญแม่ครัวนะครับ หลวงพ่อแดงครับ เหรียญแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะครับ หมายเลขหกครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ หมายเลขเจ็ดครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปรนะครับได้มาอีกเหรียญนึงนะครับ ได้มาพร้อมกันนะครับ กับเหรียญที่แล้วนะครับ มีสองเหรียญนะครับนี่ครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไปต่อโค้ดครับ ต่อไปหมายเลขแปดครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเนื้อผงใบลานนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็น พระปิดตากันนะครับ หลังแบบนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อออกเหมือนกะลาเลยนะครับ หมายเลขแปดหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นพระร่วงนะครับ ร่วงหลังรางปืนนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ สวยคมนะครับ สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อชุยนะครับ สองสี่หกห้านะครับ หรือว่าเหรียญหลวงพ่อชุยนะครับ มองเชื่อมนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อชุยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับ กอเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่เป็นปิดตานะครับ เป็นปิดตาเก่านะครับ เนื้อออก สีเงินเงินนะครับ สิบห้านะครับ เป็นหลวงพ่อคงนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับ สองสี่แปดสามนะครับ กระไหลทองนะครับ หลวงพ่อคงวัดสัมปะงามนะครับ สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ มีจานนะครับด้านหลังนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตงนะครับ สิบแปดนะครับเป็นพระเปิมนะครับในดินนะครับ สิบเก้านะครับเป็น เหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อทองแดงนะครับ สวยคมๆนะครับ ยี่สิบเป็นนางพญานะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ ดอกสองโค้ดนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ยี่สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับเก่าๆนะครับนะครับ หลังหลุยแรกนะครับ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับสองหน้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์สองหน้านะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมอันปากก้าครับหลังเป็นหนุมานนะครับ ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กนะครับ ทองผสมนะครับ ยี่สิบเจ็ดเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับ ยี่สิบแปดเป็นพระโครงกระดูกผีนะครับ โครงกระดูกผีวัดโพนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อนุ้ยนะครับ พ่อท่านนุ้ยนะครับ สองสี่เจ็ดเก้านะครับเป็นงานปากกานะครับ สวยคมๆเลยนะครับ พ่อท่านนุ้ยนะครับ เห็นเมตตาเลยครับ สามสิบครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินครับ เป็นรูปหัวใจนะครับอันนี้ครับ สวยเก่านะครับนี่ครับมีแต่งตำใบนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ เหรียญเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับ หมายเลขสามเอ็ดเป็นรายการพิเศษเป็นเขี้ยวนะครับนะครับเขี้ยวแกะนะครับ จานยันนะครับเนี่ย เขี้ยวแกะจานยันนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ เป็นเขี้ยวนะครับ พิเศษรายการที่สองเป็นสิงห์ น่าจะเป็นงาครับสิงงาแกะนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับอันนี้ครับ เป็นเส้นเป็นเสี้ยนนะครับน่าจะเป็นงานะครับ ก็มีจานนะครับ สิงงาแกะตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ เก้าร้อยบาทนะครับสวยนะครับ สนใจนะครับสถานติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ